สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสด
สวัสดีอันนี้คนที่สามนะคะ
ีน้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่ ไหนโชว์พุงหน่อยสิ
โชว์พุงดิ โชว์พุงดิเอ้ย
โชว์พุงเอ้ยผลงานของไฟเบอร์ค่ะ
ไฟเบอร์ไหม
ของผลงานของไฟเบอร์ น้องก็กิน น้องก็กิน เพราะว่าน้องเป็นคนที่กินจุมาก
อ่ะ วันนี้นะคะ เรามาเมนูนี้ ลาบปลาดุก ผักเยอะๆ เยอะจริงๆ ผักอะไรบ้างวะเนี่ย มะระ ถั่วเขียว ใบเอียงเกาะใบผักใบมุ่น
ไม่อันนี้เขาเขาเขาเรียกสะระแหน่
อ๋อสาระแหน่โอ้ยสาระแหน่
เปปเปอร์มินต์เปปเปอร์มินต์
เพิ่มเลยอันนี้ผักกวางตุ้งบานเท่าเลยจ้ะ
กวางตุ้ง
อันนี้ผักซี่หอม
ขี้ค้านขี้ค้านใส่ซับเข้าไปแหม
เออ โอเค
พูดไทยพูดไทยพูดไทย
โอเค
โอเควันนี้เราจะมาทำอะไร
อ่า น้องออร่าพลัส
มีหน้าที่อะไรจ้าบอกสาวๆหน่อยสิ
ราชินีราชินี ราชินีออร่า
เดี๋ยวจะหนี
มันอยู่ข้างหลังก็ได้ไหม
เปล่าจะดูว่ามันชื่ออะไร
อ๋อเฮ้ยขาวจริง
เขาชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เลนาตาออร่าพลัสค่ะ เลนาตา
อะไรคือเรนา
แบรนด์เลนาตา
ชื่อแบรนด์ค่ะชื่อแบรนด์
ราชินีนะคะ
น้องมีหน้าที่ทำอะไรนะคะวรรณบูรณ์
อ่าตอนนี้นะคะ น้องมีหน้าที่ เห็นไหมคะ ออร่ามาก ออร่ามากค่ะ ปรับเซลล์ ปรับเซลล์ผิวด้านในสู่ด้านนอกนะคะ
มีเซลมีเซล ใช่ค่ะ
สรรพคุณอะไรนะคะ หญิงฐาตัวเนี้ย
อะไร
ตัวเนี้ย
อ่าช่วยให้ผิวช่วยให้ผิวออร่านะคะ แล้วก็ช่วยให้ลดการอักเสบของสิว ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้เขาเรียกอะไรนะ ป้องกันแสงแดด
ฝ้ากระจุดด่างดำ
ใช่ มันอ่ามีสกัดจากสามส้ม
ส้มสามสายพันธุ์จากจากอะไรนะจากดินแดน
ใช่สามส้มเลยนะอ่ะเมเมดิเตอร์เรเนียน
เย้
ไม่ อันนี้คือแบบว่า อันนี้อ่านผ่านไง แต่คือว่าสรรพคุณเขาเยอะมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าน้องเป็นที่น่าตอนนี้น่าจะที่หนึ่งที่หนึ่งของเรนาต้านะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตอนนี้โหตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าอร่อยมาก ใช่ไหม
ใช่ใช่กิน
หอมหวาน
หอมหวานกินง่ายมาก ยิ่ง
แห้งแห้งเป็นไงแห้ง
หูตื่นมาค่ะ เมาหนักขนาดไหนนะ ตื่นเช้าได้ กลับบ้านตีสามตีสี่ตื่นเช้าได้ค่ะเพราะตัวนี้จริงจริง
ใช่ค่ะ แห้งก็ไม่กลัวนะจ๊ะ
อืม
ตื่นเช้ามานี่ fresh มากเลยค่ะ สดชื่นค่ะ คือชงดื่มเข้าไปนี่แบบหนึ่งหอมหวานกินง่ายชื่นใจ ถ้ายิ่งชงกับน้ำเย็นนะคะ ยิ่งชื่นใจค่ะ แล้วก็ละลายง่ายไม่ไม่ไม่มีตะกอนตกค้างแล้วเวลาถ้าเกิดสมมติว่าเราตั้งชงชงชงไปสักพักหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งหันไปดูตรงแก้วอะน้องใสมาก จริง ๆ คือแบบว่าเนาะสีน่ากิน
ใช่
คนไหนเขาเรียกว่าอะไรนะ คนไหนที่อยากแบบว่าเล็บแข็งแรง ผมไม่ร่วงใช่ไหมคะน้องช่วยได้
อืม
น้องช่วยได้
yes
เขาบอกว่าเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยนะ
ใช่ใช่นี่
ข้างในนะคะ ข้างในมีเอ่ออยู่สิบซองสิบซองนะจ๊ะ ราคาเดี๋ยวเราจะเอาไว้อ่าข้างบนคลิปนะคะ เวลาเราลงคลิปนะคะ จะบอกราคาแล้วก็ สรรพคุณน้องอีกมากมายเลย เราจะลง ถ้าเกิดให้พูดตอนนี้มันพูดไม่หมดหรอก
อืม
มันเยอะอะถ้าเกิดอ่าเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็คงจะ เป็นอัลบั้ม
บ่มันยังหิวเขาแล้วจ้ะ
<laughs> โอเค วันนี้วันนี้เรามาบอกเรามาบอกเรามาบอกตัวน้องนะไอตัวน้องราชินีของเรานะคะ
เป้าเป้า
แล้วก็ อย่าลืมทักทายเรามาได้นะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ
เรามีช่อง YouTube นะคะ หญิงฐา Channel
<laughs> เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากหน่อยนะคะ หญิงฐา Channel นะคะ YouTube นะคะ
โอเค จ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลัง
<laughs> สับตะไคร้เลยค่ะ
เป็นกำลังใจให้สาวน้อยร้อยเอ็ดสองพี่น้องหน่อยเด้อ
ใช่ค่ะ
มาจ้าไม่กินข้าวน้ำกันมานี่
มาเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไร เฮ้ย วันนี้มีวิธีทำ
หืม อืม
อะไรนะ มีวิธีทำลาบปลาดุกด้วย
ลาบปลาหมึก อืม
เรากินไม่กลัวค่ะ กินเข้าไปเลยค่ะ เพราะเรามีเล
เรนาตา
โอเค
บี บี แอนด์ ไฟเบอร์
โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Love you.
Love you.